เห็นหน้าตาลุงแบบนี้นะครับ ไม่ใช่ร้านสเต็กลุงหนวดนะครับ เป็นร้านโจรสลัดนะครับ ตอนนี้นะครับผมนั่งอยู่กันที่หน้าร้านโจรสลัดนะครับ ได้ออเดอร์มาประมาณ 20 นาทีนะครับ ยังไม่มีวี่แววว่าจะได้อาหารของผมนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับมีออเดอร์ทั้ง Grab ทั้งแพนด้านะครับ ก็มาก่อนเรานะครับ แต่ว่าผมอยู่ใกล้ๆนะครับ ก็เลยเข้ามาก่อนนะครับ มานั่งรอนะครับ เดี๋ยวลูกค้านะครับจะมารับของในห้างนะครับ ผมไม่ต้องออกไปส่งข้างนอกอีกแล้วนะครับผม เดี๋ยวรอนะครับ ไม่รู้ว่าลูกค้าเขาจะมาห้างกี่โมงครับ โอเคครับ ได้ของเรียบร้อยนะครับ หลังจากใช้เวลารอมาประมาณ โอ้โห เกือบครึ่งชั่วโมงนะ รับผิดชีวิตเปลี่ยนเลยนะครับ ลูกค้านะครับเขาบอกว่าเขาอยู่ในห้างนี่แหละครับ ตอนนี้ผมอยู่ชั้น 6 นะครับ ลูกค้าบอกว่าอยู่ในทูช็อปชั้น 4 นะครับ เดี๋ยวเราเดินไปหาลูกค้าที่ทูช็อปชั้น 4 นะครับ อันนี้ชั้นอะไรวะ อันนี้ชั้น 6 เดี๋ยวเดินลงไปอีก 2 ชั้นนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ โอเค เรียบร้อยไปอีกหนึ่งออเดอร์นะครับ รับในห้าง ส่งแม่งในห้างนี่แหละครับ เลือกไม่ได้บ่อยนะครับ แต่ก็มาเรื่อยๆนะเอา <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เผื่อมีงานดีๆ งานแจ๋วๆ งานปั่นๆนะครับ ก็จะมาลงให้ดูอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวไปสอยงานก่อนนะครับ เดี๋ยวผมไปหาที่ซุ่มนั่งกดงานเงียบๆก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
ถ่ายได้นะคะ ถ่ายรูปก่อนได้ค่ะ